สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลเมืองยโสครับ มาแวะชม มาธุระยโสเลยแวะเที่ยวชมครับ องค์พญานาค สวยงามมาก ครับริมริมฝั่งแม่น้ำทวนครับ แม่น้ำทวน ครับเลาะเบิง บรรยากาศ นี่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ทั้งบรรยากาศไปครับ ภาพรวมๆสวยงามครับ สวนสาธารณะ ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งรูปจำลองพันขบวนแห่บั้งไฟครับ ขบวนฟ้อนแห่บั้งไฟ บุญเดือนหกถวายพระยาแถน นี่เป็นรูป ปั้นนี่เนาะนะครับไปเบิ่ง รูปเหมือนอันใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางหน้าครับมัน องค์พญาแถนมา นี่ครับ แม่น้ำทวน ครับ องค์พญาแถนครับ เดี๋ยว มันกลางเว้นครับช่วงบ่ายสามโมงกว่านักท่องเที่ยวเข้ามาหลาย พาเที่ยวย่างชมบรรยากาศเรื่อยๆครับ มีหม่องออกกำลังกาย ครับจักรยาน วันนี้พิพิธภัณฑ์พญาคันคากครับ พญาคันคากใหญ่ อืม ขึ้นไปได้บ่ ใหญ่มาก ข้างบนช่วงปากนี่เป็นหม่องไปเซาะขึ้นเพิ่นน่ะขึ้นได้บ่ครับข้างบน
บ่ค่ะ ปิดแล้วจ้ะ
อ๋อ
ปิดแล้วค่ะ
ต้องจักโมงเปิดจักโมงครับ
ปิดสี่โมง เปิดสิบโมง
ครับผม
ส่วนในพวกสายไฟ
อ๋อครับ สิบโมงฮอดสี่โมงแลงนะครับเนาะ
แม่นค่ะ แต่ว่ามื้อนี้น่ะไฟมันดับ
ขึ้นไปถ่ายข้างบนก็จะวิวงามสุดครับ
พี่อ้อม แล้วก็ไม่เลยถ้าเขาถามเราก็บอกว่า ไฟมันต่ำอยู่นะนะเนาะ เราก็มีคำพูด ไฟมันไม่ถึง
ครับขบวนรูปปั้นฟ้อนลำแห่ แห่บั้งไฟครับ บั้งไฟ บุญเดือนหกถวายแถน ยโสธรเมืองบั้งไฟโก้ ครับข้างหลังพญาคันคากใหญ่ บั้งไฟบั้งไฟมัน แห่ปั้นไว้จำลองไว้ครับที่ถวายพญาแถน งามบุญเดือนหก นี่ฮอดฐานจุดบั้งไฟครับ ฐานจุดบั้งไฟ เจ้าหน้าที่ก็มาห้อยมาตัดหญ้าอยู่ครับ เป็น แม่น้ำทวนครับเมืองยโสธร บรรยากาศดีครับยามค่ำๆลมเย็นเซื่อยๆบ่มีฝนครับมื้อนี้ ไม่มีฝน ท้องฟ้าแจ่มใสช่วง ค่ำๆ นี่ครับมาเบิ่งทางหน้าจะมีทางขึ้นไปครับแต่ว่า มันว่าไฟดับ ระบบไฟดับเจ้าหน้าที่เพิ่นว่า มหายุทธแดนอีสาน นี่ครับ ช่วงหน้าก็สิมาลอยกระทงนี่นะมั้งมันได้จัดงาน นี่กันไว้อาจจะกันไว้คนลงไปน้ำทางใต้อาจจะลึก มีแนวกันไว้ผนังปูนกัน
ทำมันขึ้นเขา
เพิ่นปิดแล้วครับเข้าบ่ได้
หนูก็เพิ่งมาเหมือนกัน
เพิ่นเปิดสิบโมงฮอดสี่โมงแลงแต่ว่ามื้อนี้มันว่าระบบไฟมันมีปัญหาไฟมันดับเลยเพิ่นเลยปิดก่อนกำหนด ถามเพิ่นบางหันเพิ่นลงมาบางหันสองคนผมก็จะขึ้นไปคือกัน ว่าจะขึ้นไปพุ่นนะปากเพิ่นนั่นไปถ่ายวิวข้างบนก็สิงามเพิ่นว่าเพิ่นปิดแล้ว บรรยากาศสวยงามครับ
ปิดสี่โมงบ่
แม่นสี่โมงเปิดสี่โมงเช้าปิดสี่โมงแลง
มันก็ใกล้เวลาพร้อมเด้
ไฟมันดับ
บ่ไฟก็บ่มี
ไฟอาจจะเป็นไฟแสงอาทิตย์มั้ง หรือไฟหยังเพิ่นว่าไฟดับเด้อ เพิ่นย่างลงไปบางหันถามเพิ่นสองคน
น้ำบางทีก็สี
ครับผมวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากติดตามช่องตาปุ่มขนมไข่หงส์ official ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ